รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
Amarin Tiwi.
รายการนี้ถ่ายทำภายใต้มาตรการป้องกันโรคตามพรกฉุกเฉิน สนับสนุนโดย Positive
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ พบกับผมเช่นเคยทุกเย็นวันอาทิตย์ครับ กับรายการ Positive Sunday ครับ ทางอมรินทร์ทีวี เอช ดี ช่อง สามสิบสี่ ครับ รายการของเราจะหาคนต้นแบบคนคิดบวก คนที่เป็นแรงบันดาลใจให้กับคนอื่นและสังคมครับ วันนี้ผมพาคุณผู้ชมมาอยู่ที่ศูนย์การเรียนรู้เพื่อการพัฒนาเศรษฐกิจพอเพียง บ้านสารพีจังหวัดสมุทรสงคราม อารมณ์บรรยากาศแบบบ้านสวนเลยครับ แขกรับเชิญของเราในวันนี้นั้นขึ้นชื่อว่าเป็นปราชญ์เกษตรแห่งแผ่นดินครับ เป็นเจ้าอีกเจ้าหนึ่งที่ยืนหนึ่งในเรื่องของเศรษฐกิจพอเพียงและประสบความสำเร็จ เป็นแรงบันดาลใจให้กับผู้อื่นอย่างมากมายครับ เราไปพบกับเขากันเลยครับ คุณลุงสุชนครับเข้ามาในบ้านสารพีแล้วผมต้องบอกเลยว่าถ้าจะหาเรื่องในการพูดคุยมันเยอะแยะมากมาย
โอ้มันเยอะมาก
ก่อนที่จะมาทำบ้านสารพีตรงนี้ให้กลายเป็นเศรษฐกิจพอเพียงที่บอกว่ายืนหนึ่งของเมืองไทยเลยพี่จะทำอะไรมาก่อนบ้างครับ
อ่า ครับ ก็เริ่มแรกนะผมเองไม่ได้จบสูง
อืม
จบแค่ป หก ที่โรงเรียนวัดตโนดลายคอนแวนต์
อู้เป็นโรงเรียนอินเตอร์แน่ๆ
อ๋อไม่หรอกให้มันรู้นิดโรงเรียนวัด
อ๋อโอเคฮะโอเค
ต่อให้มันรู้นิดนึง
โอเคครับ
พ่อแม่มีลูกแปดคนนะผมเป็นคนที่เจ็ดพอออกเรียนป
ครับ
หก ผมขออนุญาตพ่อแม่ไปทำงานที่กรุงเทพไปเป็นมนุษย์เงินเดือนเนี่ยสิบปีออกกลับมาตอนอายุยี่สิบเอ็ดที่ออกกลับมาเนี่ยออกกลับมาบวชให้พ่อแม่บวชเสร็จแล้วยี่สิบเอ็ดนะเกณฑ์ทหารเลยเกณฑ์ทหารไม่โดนจับได้ใบดำ
ครับ โอ้
พอจับได้ใบดำก็เลยกลับไปขอเขาทำอีกปีครึ่งแล้วก็กลับมาแต่งงานกับคนที่บ้านเนี่ย
อืม
ไม่ได้คนกรุงเทพนะเขาไม่เอาคนมานอกก็ฟังเสียงรู้พอแต่งงานเสร็จเตก็ให้พื้นที่ผมร้อยตารางวา
<laughs> อืม
ท่านบอกว่ามีปัญญาปลูกบ้านเอา
อ่าฮะ
ผมเลยต้องไงดีก็ไปกู้หนี้ยืมสินมาปลูกบ้านหมดไป เก้าหมื่น บาทพอปลูกบ้านเสร็จก็ไปกู้หนี้ยืมสินมาอีกมาขอเช่าที่เตียไร่หนึ่งไปกู้หนี้ยืมสินมาลงทุนในเนื้อที่หนึ่งไร่เริ่มแรกเลี้ยงปลาช่อนในร่องสวน
อ่าครับอ๋อ
สร้างโรงเรือนมาตามช่องมะพร้าว
ครับ
เลี้ยงไก่ในกรงตับพอเลี้ยงไก่เสร็จแล้วก็ ลงเรือนไก่ก็มาเลี้ยงเป็นเป็นเลี้ยงเห็ดหูหนูเลี้ยงเห็ดหูหนูเสร็จแล้วก็มาเลี้ยงเป็นเป็นเลี้ยงเป็ดไล่ทุ่งสี่อย่างเนี่ยภายในสองปีอ่าท่านเคยได้ยินคำว่าเจ๋งไหมฮะ เจ๋งหมดเลย
อันนี้ได้ยินชัดเลยจากปากพี่สุชน
อ่าชัดเลยเจ๋งหมด เป็นหนี้สี่แสนบาทหาเงินใช้หนี้เขาไม่ทัน
อ่า
พอดีเพื่อนมาชวนไปทำงานที่ประเทศซาอุดิอาระเบียไปขุดทองไงแต่รุ่นที่ผมไปนี่ไม่ได้ไปขุดทองนะ
ฮะ
ไปกบหลุมที่เขาขุดไปแล้ว
เขาขุดไปแล้ว
เขาขุดไปแล้วไงสาเหตุเพราะอะไรรู้ไหม
โอ้ฮะ
ไปที่เก้าเดือนเองเกิดสงครามอิรักคูเวตอ่าวเปอร์เซียไงพอเกิดสงครามปุ๊บเขาก็เลยสั่งโรงงานปิดหมดเลยขอให้ส่งคนงานที่มาจากต่างประเทศนะกลับให้หมด
อ่า อ๋อ ต้องกลับ
แต่เขาวงเล็บใครไม่กลับก็ได้เขาให้เซ็นชื่อไว้เพื่อโดนลูกระเบิดตายไงจะได้มีหลักฐานส่งมาเมืองไทยได้ว่าคุณยาพยายามกลับเอง
ซึ่งพี่ชนก็เซ็นเพราะทำไมฮะ
เซ็นเซ็นเพราะเพิ่งจะไปได้เก้าเดือนเป็นหนี้เป็นสินยังอยู่เยอะแยะนะก็เลยเสี่ยงอยู่เนี่ย
อ่ะพูดง่ายๆกลับมาก็ตายด้วยหนี้อ่ะ
ตายด้วยนี่
อยู่นู่นเสี่ยงเอาดีกว่า
อ่าพอสงครามสงบอ่าก็รอดโรงงานเขาก็เปิด
ครับ
อ่าเขาประกาศเปิดทำงานตามปกติผมก็อยู่ทนอยู่จนถึงแปดปีจากหนี้สินสี่แสนบาทเหลือแค่สี่หมื่นบาท
โอ้
นี่ลาออกกันมาบริษัทก็ให้เงินนะค่าบริการพร้อมทั้งเงินเดือนเดือนสุดท้ายเนี่ยเอามาแลกเป็นเงินไทยได้เก้าหมื่นบาทเอาไปใช้หนี้ธนาคารธกสสี่หมื่น
ครับ
เหลือห้าหมื่น
เหลือห้าหมื่น
ผมก็เริ่มทำมาหากินต่อ
อืม
ตอนนี้กลับมาปีสี่สิบเศรษฐกิจตกต่ำผมถือใบผ่านงาน Fabrication Vendor
ครับ
ช่างเชื่อมประกอบไปสมัครงานที่มหาชัยโรงงานสยามสตีล
อืม อืมครับ
เจ้าหน้าที่มันบอกว่ามาทำไมโรงงานจะปิดอยู่แล้วคนงานโดนไล่ออกกันเป็นแถว
อื ม
ก็เลยต้องหันหลังกลับมาบ้านนี่แหละ
ครับ
ปีสองห้าสี่เจ็ดเตียก็ยกที่ให้ไร่หนึ่ง
ครับ
ก็เลยใช้ในที่หนึ่งไร่เนี่ยไปเอาโจทย์ของหลวงมาทำที่ในหลวงให้มาสามข้อนะเข้าใจเข้าถึงแล้วก็พัฒนาก่อนจะลงมือทำเราไม่มีความรู้ผมเดินทางไปอบรมกับท่านอาจารย์ยักษ์ที่มาบเอื้อมไปฟังการบรรยายโครงการเศรษฐกิจพอเพียงโครงการในของในหลวงมีอยู่หกแห่งปีสองห้าสี่เจ็ด
ครับ ครับ
เดือนเมษายนปิดประตูตัวเองเลยพอแล้วองค์ความรู้ที่ไปศึกษามานะเต็มหัวแล้วลงมือทำได้แล้ว
ครับ คราวนี้ลงมือทำแล้ว
อ่าผมทำอยู่เนี้ยทำอยู่แค่สามเรื่องหนึ่งปลูกพืชยังไงให้ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์สองเลี้ยงสัตว์ยังไงให้ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์สามแปรรูปผลผลิตการเกษตรที่ในหลวงบอกว่าถ้าเราทำครบสามเรื่องก็คือต้นน้ำกลางน้ำปลายน้ำถ้าเราทำเองหมดเงินทองไม่รั่วไหลไง
อืม
ตอนนี้หนึ่งไร่เนี่ยเตียผมปลูกมะพร้าวไว้อายุห้าสิบปีเออผม
อ่าอ่าฮะเป็นสวนมะพร้าว
ใช่เป็นสวนมะพร้าวผมก็เลยปรึกษาอาจารย์ยักษ์ที่ผมหนึ่งไร่เนี่ยทำตามในหลวงได้ไหมอาจารย์ยักษ์บอกถ้าจะทำตามในหลวงได้ต้องตัดต้นมะพร้าวทิ้งถ้ามีต้นมะพร้าวมันทำไม่ได้เพราะรากมะพร้าวมันเต็มหน้าดินหมดเลย
อ่าฮะ อ๋อ
ปลูกอะไรไม่ได้ไงกลับมาก็เลยตัดต้นมะพร้าวทิ้งหมดเลยแล้วก็เอาเอาจอบมาเปิดหน้าดินก่อนพอเปิดเสร็จแล้วเอาขี้ไก่มาหว่าน
ฮะฮะ อืม อืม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 
เบโกจุลินทรีย์ย่อยสลาย
ครับ
แล้วก็เอาปอเทืองมาหว่านปุ๋ยพืชสดเนี่ย
ปล่อยพืชสด
พอปอเทืองออกดอกสีเหลืองเสร็จแล้วก็สับหมกไปเลยตากแดดไปเดือนเอาน้ำไปรดฟื้นดีก็มาอีกรอบจากดินที่เหยียบไม่ลงฮะจมเท้าไปคืบหนึ่ง
อ่า
ตอนนี้คืบเนี่ยปลูกได้เฉพาะผักถ้าเป็นผลไม้ยังปลูกไม่ได้ในหลวงท่านบอกให้ปลูกพืชผสมผสานปลูกทุกอย่างกินกินทุกอย่างที่ปลูกปลูกข้าวโพดใส่ไว้สักสามสิบหลุมได้
ครับ ฮะ
พอข้าวโพดออกดอกเสร็จแล้วไหมผมก็สับต้นข้าวโพดทิ้งพอสับทิ้งเสร็จแล้วมันก็โล่ง
อืม
ผมก็เลยเอาพืชอื่นไปปลูกใหม่ทีนี้ไอ้พืชที่ปลูกใหม่เนี้ยไปสังเกตดูต้นไหนที่ไปปลูกอยู่ใกล้ๆต่อข้าวโพดทำไมมันโตเร็วจริงไปนั่งพิจารณาดูอะไรรู้ไหมฮะต่อข้าวโพดมันมีรูพอรากข้าวโพดมันผุ
อืม
ออกซิเจนจะเข้าไปรูรากข้าวโพด
อ๋ออ๋อ
พืชที่เราปลูกใกล้ๆต่อข้าวโพดจะโตเร็วมากเพราะพืชต้องการออกซิเจนไงอ่านี่แหละ
ออกซิเจนอ๋อ
พอเข้าใจแล้วก็เลยไปซื้อพันธุ์ข้าวโพดสีขาว
ครับ
มาปลูกเต็มหมดแต่หนึ่งไร่และพอข้าวโพดออกดอกแต่ไหมผมก็สับต้นข้าวโพดหมกทิ้งไปเลย
ครับ
ตากแดดไปเดือนเอาน้ำไปรดฟื้นนี่ก็มาอีกรอบ
อืม
จากที่เหยียบจมเท้าไปคืบหนึ่งกลายเป็นสองคืบแบบนี้เลย
อ๋อ
นี่แหละคือกระบวนการหนึ่งที่พระองค์ท่านถึงได้บอกว่าถ้าดินไม่ดีไม่ต้องปลูกพืชเสียพันธุ์พืชเปล่าๆพระองค์ท่านบอกว่าให้ปลูกพืชเป็นขั้นบันไดพืชอะไรที่ต้นเตี้ยๆพระองค์ท่านให้ปลูกที่ตะวันออกพืชสูงปลูกที่ตะวันตกมันจะเป็นขั้นบันไดแบบนี้
อืม อ๋อ
เพราะพืชต้องการอะไรฮะต้องการอะไรฮะแสงแดดเพราะว่าพืชต้องการสังเคราะห์แสงปรุงอาหารไปเปิดตาดอกไปสร้างตาผลไงที่การปลูกพืชยังให้ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์พอทำมาตั้งปีสองห้าสี่เจ็ด
ต้องการแสงแดด ครับ ครับ ครับ
ทำมาเรื่อยๆจนมาถึงปีห้าสองห้าห้าสองก็ได้หนึ่งไร่หนึ่งแสนตามที่ในหลวงท่านบอก
อ่าหนึ่งไร่หนึ่งแสนได้สำเร็จแล้วตามเป้า
ได้สำเร็จแล้วในหลวงท่านบอกว่าหนึ่งไร่หนึ่งแสนก็อยู่ได้แล้วครอบครัวหนึ่ง
อืม
ผมก็เลยมาคิดต่อว่ามีวิธีไหนจะได้มากกว่านี้ไหม
ครับ
จนกลายเป็นหนึ่งไร่สองแสนบาท
หนึ่งไร่สองแสนแล้วอ่าขึ้นมาแล้ว
อ่านี่เอามาต่อยอดพอซื้อเอาไปออกรายการ
อืม
ปีพศสองห้าห้าแปด
ครับ
รัชกาลที่เก้าท่านนอนประชวรที่โรงพยาบาลศิริราช
อืม
ท่านรู้จากรายรายการทีวี
ครับ
ว่าตรงเนี้ยใช้พื้นที่แค่หนึ่งไร่สร้างได้ปีละสองแสน
อืม
ของพระองค์ท่านแสนเดียวพระองค์ท่านรับสั่งให้มหาดเล็กมาดูที่นี่
เออ โอ
สี่สี่ท่านนะมหาดเล็กก็มาเก็บข้อมูล
้ ฮะ อืม
นี่หลังจากที่พระองค์ท่านสวรรคต
ครับ
ปีห้าเก้าปีหกศูนย์พระเทพให้มาเก็บข้อมูลว่า
ครับ อืม
มีใครที่เธอเดินตามรอยพระองค์ท่านรัชกาลที่เก้าประสบผลสำเร็จพระองค์ท่านจะให้รางวัล
ครับ
เจ็ดสิบเจ็ดจังหวัดท่านเอาแค่คนเดียวเหมือนกันเหมือนประกวดนางงามเลยนะนั่นแหละ
ครับครับ อืม
ก็มาคนหาก็มาได้อยู่ที่ผมนี่แหละ
โอ
แล้วพอได้แล้วเขา
้ ชวนเป็นเกียรติมาก
ก็เชิญมีหนังสือมาเชิญไปรับรางวัลในวัง
ครับ
ส่วนเปียดาพอรับรางวัลเสร็จพระองค์ท่านทรงลุกจากเก้าอี้มายืนใกล้ๆอย่างนี้เลยโอ้โหผมตื่นเต้นมากเพราะไม่เคยได้ยนชมพระองค์ท่านใกล้ๆแบบนี้
อืม ครับครับ
ถือว่าเป็นบุญตาเกิดมาในชีวิต
อืม
พระองค์ท่านตรัสว่าฝากให้ผมเนี่ยช่วยเผยแพร่โครงการของท่านหน่อยได้ไหม
อืม ให้เป็นประโยชน์ต่อผู้อื่นด้วย
อ่าเพราะว่าพระองค์ท่านพระองค์เดียวไม่สามารถไปปูพรมในตุงคาเรือนนี่แหละผมก็เลยตอบไปว่าทุกวันนี้ข้าพเจ้าก็ช่วยเผยแพร่โครงการของพระองค์ท่านอยู่แล้ว
ครับ อืม
และจะช่วยเผยแพร่จนฝ่าชีวิตจะหาไม่
นั่งคุยไปแล้วผมก็มองดูรอบๆไปที่นี่ดีจังนอกจากเป็นแหล่งเศรษฐกิจพอเพียงแล้วเป็นสวนสนุกด้วย
ครับ อ่า
ผมอยากไปเล่นชิงช้าเดี๋ยวช่วงหน้าพาผมเล่นชิงช้าหน่อยนะ
อ๋อฮะ ได้เลยนะ
ผมขอไปขึ้นชิงช้าหน่อยฮะโอ้ยดีจังเลยอะ
แต่ ได้
สิ่งนี้แหละที่ลือเรื่องไปทั่วโลกต้องบอกอย่างนั้นเลยนี่คือไก่ชิงช้าสวรรค์
ครับ ไปทั่วโลก ครับ ชิงช้าสวรรค์อันนี้ถ้าใส่หมดทุกตัวมันสามสิบหก
สามสิบหก
เราเก็บไข่วันละสามสิบหกฟอง
นี่ไข่สดๆมาเลย
ไข่ฟองละสามบาทได้ร้อยหนึ่งวันละร้อยเฉพาะตรงนี้ตรงเดียววะตรงอื่นยังไม่ได้พูดถึง
ครับ อ้าวการทำงานของมันเป็นยังไงพี่ชนนี่
การทำงานก็คือเช้ามาเราเก็บไข่
ครับ
ให้น้ำ
อ่านี่ฮะสายฉีดน้ำลงไปอย่างนี้
เก็บไข่ให้น้ำ แล้วก็ให้อาหาร
ครับ
แล้วก็ล้างขี้ขี้อะไรเขาบอกแก๊สนี้
อ่านี่ลงไปนี่เป็นปุ๋ยต่อไปอีก
กลายเป็นกลายเป็นแก๊สเอาไปใช้ในครัวเรือน
อ๋อ
อ่าน้ำที่เอาล้นออกมาก็กลายเป็นปุ๋ยน้ำชีวภาพ
อ่าครับ
กากที่ออกมาก็ไปตากแดดอัดแท่ง
อืม
ได้หมดเลยไข่โลยี่สิบยี่สิบมันจะได้เป็นช่วงๆช่วงออกมาเลย
อืมอืม
บางคนทำแล้วได้อย่างเดียวมันไม่คุ้มหรอก
ครับสิ่งนี้แหละที่เป็นอีกหนึ่งสิ่งสำคัญที่ทั้งคนต่างชาติทั่วโลกก็ต้องมาดูกัน
อืม ใช่หลายๆประเทศมาชื่นชมมาดูมามาถอดแบบเพื่อจะไปลองใช้ที่บ้านเขามั่ง
ไก่ชิงช้าสวรรค์โอ้โหเอาเห็นว่าไก่พวกนี้เป็นไก่มีความสุข
อ่านี่แหละ ไก่มีความสุข
เพราะว่าเจ้าของคนนี้ร้องรำทำเพลงให้ไก่ด้วยเหรอพี่ยนจริงเหรอ
<laughs> พอเรามาทำงานตรงเนี้ย
ครับ
อ่าปากระวัง
เออ
แล้วก็ร้องเพลงไก่จะได้อารมณ์ดี
โอ้
นะ
วันนี้สักหนึ่งบทเพลงให้ไก่มีความสุขมากยิ่งขึ้นสิครับ one two three four
อ่ะคงจะสายเกินแก่อายุก็แก่จนป่านนี้ลูกผัวหรือก็มีช่างดูดีมียี่ห้อ
อืม
มาปล่อยอ้วนจนพุงพุยแล้วมาคุยว่าเชฟบะมองดูตูดเหมือนกระทะเอานี่มันบะหรือตอมอ
โอ้ ยผ่านตอมอนี้อ่ะ
ไอ้เรื่องกินแม่ก็มูมามตะกะตะกามเสร็จสิ้นดีตักข้าวแต่ละทีห้าหกทัพพียังไม่พอ ชอบทั้งของมันของหวานคงอีกไม่นานหรอกเธอจ้าเบาหวานความดันจะถามหาจะแก่ก่อนชราเสียอีกหนอ ยิ่งถ้านั่งเล่นไพ่ไม่ออกกำลังจงระวังเซ็กจะถอยปล่อยให้ผัวนอนคอยจนหลับพลอยขี้เกียจรอ นี่ฉันลักหลอกหน้า ฉันจึงได้มากล่าวเตือนไม่อยากจะเห็นเพื่อนๆนั่งเฝ้าเรือนเป็นหัวต่อ
โอ้เตชา
อ่า
โอ้โห
เดี๋ยวพรุ่งนี้ไข่กันสองลูกเลย
แหม
ไก่ตัวนี้จะไข่แล้วที่สามร้อยยี่สิบสามร้อยสามสิบฟองต่อหนึ่งชีวิต
อืม ต่อชีวิตเขา
พอหมดไข่เราขายไปได้เอาเงินมาซื้ออย่างอื่นกิน
อ่าฮะ
บริบทนี้มันอยู่ในสามห่วงสองเงื่อนไขนี่แหละ
อย่างนั้นครับมันเป็นห่วงโซ่ชีวิต
อ่าเป็นห่วงซ่อชีวิต
พี่ชนผมไม่เคยเก็บไข่ไก่มาก่อนเลยนะครับเนี่ย
อ่าไม่เคยเลยเหรอ
ยิ่งเป็นในตะกร้าเลยก็ไม่เคยฮะ
อ๋อเนี่ยปากกาแก้วเอาไข่มาแล้ว
ชื่อปากกาแก้ว
ปากกาแก้วขอไข่พี่นะเอามือล้วงเก็บเลย
อ่า ได้ครับขอไข่นะ
ล้วงอ่าขอไข่พี่นะ อันนี้คือรายได้รายวันตัวละฟองละฟองละฟอง
อ่าครับ
นะไม่ได้ได้ไข่อ้ย่างเดียวได้ขี้ไม่ไม่ต้องใส่ปุ๋ยนะ
อู ได้ปุ๋ยธรรมชาติ ปากกาแก
อ่าปากกาแก้วอ่า
้วขอบคุณมากนะ
อ่า
นี่ปากกากรอง
ปากกากองอ่าขอไข่พี่นะ
ขอไข่นะ
อ่าเดี๋ยวพี่ขอไข่พี่อ่าเห็นไหมเห็นไหม
นี่ฮะปากกากรองฮะ
อ่านี่ได้แล้ว
นี่ได้อีกหนึ่งฟอง
ผมขายฟองละสามบาทหกบาทแล้วแล้วถ้าเราอ่าไม่ขาย
โอ้ โอ้
เราก็กิน
ดีจังเลยฮะ
ที่เขาเรียกว่าอิ่มจังตังอยู่ครบ
โอ้โห
<laughs> เห็นไหม
ชอบคำนี้อิ่มจังตังอยู่ครับเพราะของคือของของเราไม่ต้องไปซื้อใครที่ไหนเลย
<laughs> ใช่ ของของเราไม่ต้องไปซื้อใครที่ไหนเลย
อ๋อสนุกจัง
ครับ
ปกติเราก็ต้องไปซื้อไข่ในซุปเปอร์มาร์เก็ต
ถ้าเราเลี้ยงเอง
ฮะ
เราก็มีไข่กินเองเช้ามาก็เดินเก็บไข่คนมาอยากจะมาซื้อไข่เขาก็ถือถุงเข้ามาเก็บเก็บเก็บแล้วก็ไปจ่ายตังค์ที่ในบ้านเหมือนเซเว่นอีเลฟเว่น
ครับ ฮะ อ๋อ อ่าอย่างนั้นเลย
แบบนี้เลยเราไม่ต้องทำอะไรเขาก็เดินก็มาเก็บเอง
มีดราม่าไหมฮะเอาไก่อยู่ในตะกร้าเอาไก่ไปหมุนอยู่บนชิงช้า
โอ้โห ร้อยคนแปดสิบคนพอมาเจอไก่ตะกร้าเนี่ยเขาพูดเป็นเสียงเดียวกันว่าคุณสุชนครับทรมานไก่หรือเปล่าเอาไก่ไปใส่ตะกร้า
อื ม ประมาณหรือเปล่
ต้อง ไก่ที่เลี้ยงในตะกร้าได้เนี่ยมันมีสายพันธุ์เดียวเท่านั้น
ครับ
Rhode Island Red
อ่าสายพันธุ์นี้
แล้ว Rhode Island Red เนี่ยทั่วโลกเขาเลี้ยงในกรงตับกันเคยเห็นกรงตับนะฟางสามสิบเซนยาวสี่สิบเซนปลาก็จิกตัวไข่
อ่าอย่างนี้อ่าแบบนี้ ครับ
อันนี้ในตะกร้ามันฟางกว่ากรงตับถึงได้บอกว่าต่างประเทศมาเห็นก็ตีโจทย์ผมหมดเลยสี่ข้อบอกว่าคิดได้ไงนะหนึ่งไม่ต้องไปสร้างโรงเรือนไม่ต้องไปซื้อกรงตับสองใส่ปุ๋ยโดยตรงเห็นไหมไม่ต้องซื้อปุ๋ยมาใส่
อืม อ่า อ่าฮะอ่าปุ๋ยลงมาโดยตรง
สามต้นไม้งามเขียวขจีให้ผลผลิตร้อยเปอร์เซ็นต์
อืม
สี่ไก่อารมณ์ดีด้วย
ไก่อารมณ์ดีอีก
อ่า
พี่สุชนพาผมมานั่งตรงนี้โหธรรมชาติบำบัดอีกแล้วฮะร่องน้ำที่มีแต่ปลานี่ปลาอะไรบ้างเนี่ยพี่สุชนตัวใหญ่นั้นเลยเนี่ย
มีปลานิลปลาสวายปลาทับทิมปลาแร่ปลาสารพัดปลานะแล้วปลานี่ก็เลี้ยงปลาสามระดับปลาบนน้ำกลางน้ำโคนน้ำก็
ครับ ทำไมต้องเลี้ยงสามระดับพี่สุชน
เพราะว่าในตะกร้าเราเลี้ยงกุ้งแม่น้ำ
กุ้งแม่น้ำ
กุ้งแม่น้ำต้องการออกซิเจน
อ่าอ่าอ่า
อ่ามีเครื่องตีให้น้ำกระเพื่อม
อ่าเครื่องตี ที่เราเห็นกันอยู่
อ่าแต่ผมเลี้ยงปลาสามระดับในไม้ปลาก็จะวิ่งเล่นอ่าทำน้ำให้เป็นออกซิเจนบนน้ำกลางน้ำปลายน้ำก็ได้ละทุกระดับเลยนะ
ครับ อ๋อ
อันนี้ตากุ้งมันเป็นตากล้องวงจรปิดกล้องวงจรปิดนะใครมาเดินมาไหนก็เห็นพอเราให้อาหารไปแล้วเนี่ยมันกินอาหารเหลืออยู่พอปลาว่ายมาใกล้ๆตะกร้ามันนึกว่าปลาจะมาแย่งอาหารกินมันก็รีบกินต่อมันก็เหมือนบังคับให้กินเราโตเร็วใช้เทคนิคใช้ธรรมชาติบำบัดกันเอง
อ่าฮะ เป็นเทคนิคอ๋อ และเป็นภูมิปัญญาของเราด้วย
เป็นภูมิปัญญาเราก็ต้องศึกษา
ในการทำให้มันขับเคลื่อนกันไป
ส่วนหนึ่งบางอย่างนะเราต้องมาคิดบวก
อืม
ว่าเออพอเราทำได้แค่นี้อ่าเราต้องอ่าตีโจทย์ให้ได้มากกว่านั้น
ครับ
เหมือนที่ผมบอกว่าไข่เค็มธรรมดานะมันก็มีเกลือนทั่วไปเนาะ
อ่าฮะ
แต่ถ้าเรามาคิดบวกเป็นไข่เค็มสมุนไพรไข่เค็มนู่นไข่เค็มนี่ทำให้ไข่ดีขึ้นไปเรื่อย
อ้าวไข่เค็มงั้นผมมาขอถามเรื่องไข่เค็มเลยผมไปมาก็ทั่วประเทศไม่เคยเห็นที่ไหนไข่เค็มรสต่างๆ
ๆอ่า อืม ใช่
มีที่นี่ฮะ
ก็เข้าไปหมดทั่วโลกไม่มีทำไข่เค็มแบบนี้เลยมึงมึงคิดได้ยังไง <laughs> คือผมก็ทำไข่เค็มธรรมดา
ครับ
แต่มันก็พื้นๆมันขายยาก
อ่าฮะ
ที่อื่นก็ทำกัน
ครับ
เราต้องมาคิดต่อ
อืม
ทำไงให้คนกินแล้วดูแลสุขภาพด้วย
อืม
ไอ้เครื่องปรุงสมุนไพรมันมีเยอะแยะ
ครับ
ผมก็เลยมาทดลองทำไข่เค็มทำไข่เค็มรสต้มยำนะไทยอยู่ปีหนึ่ง
อืม
วิจัยอยู่ปีหนึ่งแต่มาต่อด้วยรสผักกะเพรารสกาแฟรสปลาร้ารสผีกะลงเคยได้ยินรสผี
อ่า ผีก็ลง
รสผงกะหรี่เยอะไม่
เพราะ
<laughs> ไม่รู้จักเลยแล้วก็มาล่าสุดนะมาสองรสนะที่หลายๆคนก็บอกโอ้โหมันไวมากเราคิดไม่ทันมันว่ะ
ครับ อืม
รสกระท่อมรสกัญชา
กระท่อมกัญชาโอ้โห
ใช่ ทุกวันนี้อ่าอย่าคิดแบบพื้นๆมันต้องคิดบวก
ครับ ครับอืม
อะไรที่ทำแล้วเราบวกไปเรื่อยๆ
อืม
นั่นมันจะเป็นโจทย์ในในอนาคตอะไรเป็นโจทย์ในการทำมาหากินใครได้ยินก็ไข่เค็มสมุนไพรอ๋อบ้านสารพีเลย
ครับ อืมพี่สุชนครับเข้ามาถึงที่บ้านสารพีตรงนี้กี่ฐานฮะ
อย่างน้อย อ่าทั้งหมดมันเจ็ดสิบสามฐานมันมีสามหัวข้อเองนะไม่ได้เยอะแยะ
อืม ครับเออ
หัวข้อแรกก็คือหนึ่งปลูกพืชยังไงให้ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์หัวข้อที่สองเลี้ยงสัตว์ไงให้ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์
ร้อยเปอร์เซ็นต์
หัวข้อที่สามแปรรูปผลผลิตการเกษตรในสามหัวข้อเนี่ยมีเจ็ดสิบสามฐานการเรียนรู้ในเนื้อที่หนึ่งไร่ใช้เวลาวันเดียวมันเอาไปหมดไหมมันไม่หมดหรอก
ไม่หมดหรอกฮะ
อย่างน้อยต้องมานอนที่นี่จะคืนหนึ่ง
อืม
อ่าที่นี่มีเฮสโตมด้วยนะ
โฮมสเตย์
โฮมสเตย์โฮมสเตย์เราก็จะเรียกชาวบ้านมาคุยกันบ้านใครที่สามารถให้คนไปพักได้เปิดเลยจะได้มีรายได้ผมทำเนี้ยผมไม่ได้ได้มีรายได้คนเดียว
เออ อืม
ผมไม่ทิ้งใครไปข้างหลัง
ครับอ่าชาวบ้านที่อยู่รอบๆชุมชนเราเขาได้รายได้ไปด้วย
กระจายสู่ชุมชน ได้ ได้รายได้ไปด้วยไง
ครับ
นิสัยใจคอเขาเอื้อเฟื้อ ประชาชนดีมากช่วยเหลือทุกสิ่งทุกอย่างใครจะตกทุกข์ได้ยากอะไรเงี้ยแกอ้ามือรับทุกอย่าง ที่ฉันเห็นนะแกเป็นคนนิสัยใจคอที่ว่า ดีคนหนึ่งล่ะ
ทุกวันนี้ก็เหนื่อยนะคะ แต่ความสุข ความสุขคือของเรานี่ก็คือได้ถ่ายทอดความรู้ให้กับประชาชนแล้วก็ทุกหน่วยงานค่ะ อันนี้คือความภาคภูมิใจของเราค่ะ ที่ได้เป็นตัวแทนของในหลวงจนถึงปัจจุบันเนี่ยค่ะ
อยากจะให้เขาทำแบบนี้ตลอดไป ให้เขาให้เขาเป็นคนดีอย่างนี้ตลอดไป เออเหมือนกับว่า เอื้อต้อนรับเอื้อเฟื้อประชาชนทุกๆคน แบบนี้ตลอดไปเลยค่ะ
ของต่างๆผลิตภัณฑ์ต่างๆในนี้ก็ยังเป็นฝีมือของครอบครัว
ชาวบ้านมีผลิตภัณฑ์อะไรก็เอามาขายกันเวลาคนมาศึกษาดูงาน
ครับ แล้วมีผลิตภัณฑ์อื่นนะผมเห็นน้ำยาถูพื้นไล่ยุงต่างๆอ่า
น้ำยาถูพื้นไล่ยุงจากสมุนไพรที่ปลูกในท้องถิ่นนี่แหละเรามาแปรรูปสิออกมาเป็นผลิตภัณฑ์มันก็ขายได้แหละ
ครับ อ
เนี่ยืมันก็ให้มันกลายเป็นนวัตกรรม
ม
ทุกวันนี้ข้าพเจ้าก็ช่วยเผยแพร่โครงการของพวกท่านอยู่แล้ว และจะช่วยเผยแพร่จนฝ่าชีวิตจะหาไม่
ฐานความรู้ก็ตั้งเจ็ดสิบสามฐานอย่างนี้แต่ผมเชื่อเลยว่าด้วยความขยันและมุมานะของพี่สุชนเนี่ยอยากจะพัฒนาขยับขยายอะไรอีกไหมฮะ
กำลังวิจัยว่าถ้าเราทำแล้วประสบความสำเร็จถึงจะออกนำเสนอคิดบวกเพิ่มไปเรื่อยๆมันก็อาจมีฐานที่เจ็ดสิบสี่
แน่ๆ
เจ็ดสิบห้า เจ็ดสิบหก
อืม
เพิ่มไปเรื่อยๆจนชีวิตจะหาไม่ตามที่ได้ตอบไปกับองค์ประเทศนะว่าถ้าคนมาเก็บเอาความรู้ไปแล้วก็ไปทำประสบความสำเร็จนั่นแหละความสุขที่เราได้รับ
วันนี้ต้องผมขอยอมรับเลยว่าพลังบวกพี่สุชนเยอะมากนะฮะตอบโดยแทบไม่ต้องคิดเพราะมันอยู่ในสายเลือดไปแล้วพี่สุชนอยากจะส่งอะไรให้ครับ
ครับ เดี๋ยวนี้โซเชียลมันไวมาก
ครับ
บางคนเนี่ยพอมาเรียนรู้เสร็จแล้วกลับไปไปโพสต์ในโทรศัพท์นะ
อืม
ว่ามามาที่ศูนย์เรียนรู้บ้านสารพีเนี่ยกลับไปไฟลุกท่วมตัว
อ่า
ทีแรกผมนึกว่าไฟไหม้บ้าน
ฮะ ไม่
ที่ไหนได้ไฟที่อยากจะทำ
ไม่ใช่ฮะ ไฟข้างในมันเนี่ยไฟแห่งความอยากอยากทำเนี่ยฮะ
ไฟข้างในมันเกิดคุ มันอยากจะทำแล้วพอมาได้ยินการบรรยายการทำที่จริงแล้วนะเขาก็เลยเกิดไอเดียอยากจะทำตามบ้าง
ครับ อืม ครับ
เครือข่ายของเรามีทั่วประเทศ
ครับ
ที่เอาไปทำแล้วประสบผลสำเร็จ
พี่ชนครับหันมองไปข้างหลังพิพิธภัณฑ์ชัดๆเลยโอ้โหเนี่ยความภาคภูมิใจ
ใช่ไม่มีราคา มันมันเป็นแรงบันดาลใจเท่านั้นเอง
โอ้โห
ถ้าพูดถึงตีเป็นราคามันไม่ได้แต่ถ้าพูดถึงแรงบันดาลใจ
อืม เหลือล้น
มันล้นล้นมากเลย
ผมจะขออนุญาตพี่สุชนนิดนึงฮะ
ฮะ
ผมมันแน่นแล้วมันเต็มไปหมดยังไงขอขยับขยับให้มันได้อีกสักช่องหนึ่งเพราะว่าวันนี้เนี่ย
เพราะว่า อ่ะ
รายการ Positive Sunday ของเราก็มีประกาศนียบัตรมามอบพี่สุชนเหมือนกัน
โอ้โหเป็น
โอ้
เป็นเกียรติเป็นอย่างยิ่งเนาะ
ยังพอมีที่ให้วางนะฮะ
เดี๋ยวผมจะแหวกให้วางไว้
ช่วยแหวกให้วางหน่อยนะฮะ
อ่า เวลาคนมาดูงานเห็นอ๋อรายการนี้ได้มา
เออ
สัมภาษณ์ได้มาเรียนรู้
อืม
ที่นี่ไปแล้วเขาเรียกมีหลักฐาน
อะไรฮะ
วางไว้ให้ดูแล้ว
เออ
อ่าเดี๋ยวจะแหวกมาให้
ขอบคุณมากๆครับพี่ชนครับและนี่เป็นประกาศนียบัตรที่มอบให้กับคนต้นแบบและคนเป็นแรงบันดาลใจมอบให้พี่สุชนวันนี้เลยฮะ
ครับผม โอ้โห
ประกาศนียบัตรจากรายการ Positif Sunday
สวยมากเลยครับวางหัวนอนสักสามคืนนะ
นี่ครับ <laughs>
ถ้าใครจะทำเศรษฐกิจพอเพียงตามองค์ท่านเนี่ยอ่าก็ทำแบบทำอยู่สองเรื่องก็คืออ่าบางคนบอกไม่มีความรู้บางคนบอกอ่าอายุมากแล้วไม่ไม่จำกัดเลยนะเพราะพระองค์ท่านบอกว่าถึงแม้ความรู้เราจะน้อยนิดก็อาจพิชิตความยากจนหากดำรงตนตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงท่านนี้อยู่ได้ด้วยกันแบบสบายๆเลยหรือตัวสุดท้ายเนี่ยที่เราต้องทำก็คือพวกเราอย่าทำงานเป็นกะคำว่าทำงานเป็นกะหมายถึงว่ากะว่าจะทำไอ้นั่นกะว่าจะทำไอ้นี่ไม่จะทำสักทีหนึ่งกะอยู่นั่นเองทำอยู่สามเรื่องตามที่พระองค์ท่านบอกนะก็คือเข้าใจเข้าถึงแล้วก็พัฒนา เอามาต่อยอดครับผม
ผมขอฝากกำลังใจให้กับพี่สุชนครับกำลังใจเป็นสิ่งสำคัญเหลือเกินและผมเชื่อว่าพี่สุชนจะไม่หยุดอยู่เพียงแค่นี้ครับพื้นที่ตรงนี้จะมีคุณค่าและจะถูกมือและหัวใจของพี่สุชนนี่แหละ ลงมือทำตามความตั้งใจให้เกิดความเพิ่มพูนขึ้นอีกอย่างแน่นอนผมเชื่อเลยว่าครั้งหน้าที่กลับมาผมก็จะเห็นการพัฒนาของบ้านสารพีที่นี่ครับ อยากเชิญชวนคุณผู้ชมมาร่วมสนับสนุนและให้กำลังใจลุงสุชนสุขเกษมคนดีที่คิดบวกรายได้จากการขายผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร Positive Flaxseed Oil ในวันนี้ทุกบาททุกสตางค์โดยไม่หักค่าใช้จ่ายใดๆทางรายการจะมอบให้กับลุงสุชน เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ครับที่เหลืออีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ ทางรายการจะกันไว้เพื่อมอบให้กับบุคคลหรือกลุ่มบุคคลที่มีความจำเป็นหรือต้องการโอกาสในโอกาสต่อๆไปครับช่วงนี้ต้องยอมรับกันนะครับว่าพวกเราอยู่ในยุคของที่บางคนต้องนั่งทำงานอยู่หน้าจอคอมพิวเตอร์เป็นเวลานานๆ หกถึงแปด ชั่วโมงครับซึ่งจะส่งผลเสียต่อดวงตาความชุ่มชื่นในดวงตาลดลงเกิดภาวะตาแห้งบางคนถึงขั้นต้องหยอดน้ำตาเทียมเลยนะครับถ้าเริ่มมีอาการเหล่านี้เราควรใส่ใจดูแลดวงตายึดหลัก ยี่สิบ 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 ครับพักสายตาทุกๆ ยี่สิบ นาทีมองไกล ยี่สิบ ฟุตเป็นเวลา ยี่สิบ วินาทีรับประทานอาหารให้ครบ ห้า หมู่ครับหรือมองหาตัวช่วยอย่าง Positive Flaxseed Oil ผลิตบรรจุและนำเข้าทั้งซองแบบนี้จากประเทศญี่ปุ่นเลยครับ Flaxseed Oil ประกอบด้วยลูทีนและซีแซนทีนสารสกัด mixed berry สารสกัดแครอทสารสกัดมะเขือเทศวิตามิน บี สิบสอง ทานวันละ สอง ครั้งครั้งละ หนึ่ง เม็ดก่อนมื้ออาหารเช้าและเย็นครับวันนี้เราได้นำผลิตภัณฑ์ Positive Flaxseed Oil มาให้คุณผู้ชมร่วมสนับสนุนจำนวน ห้าสิบ กล่องเท่านั้นนะครับจากราคาปกติกล่องละ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทพิเศษเหลือแค่กล่องละ หนึ่งพั พันสองร้อยห้าสิบ บาทเท่านั้นครับ โทรเลยที่ ศูนย์ สอง หก เก้า เจ็ด ศูนย์ เก้า ศูนย์ หนึ่ง หรือ แอดไลน์ at positive sunday มีแอดนำหน้าด้วยนะครับ สะกด at p o s i t i f s u n d a y หรือสแกน คิว อาร์ Code ที่มุมจอได้เลยครับ จัดส่งฟรี มีบริการเก็บเงินปลายทางตัดบัตรเครดิตได้ด้วยนะครับ ทุกบาททุกสตางค์โดยไม่หักค่าใช้จ่าย เพื่อร่วมสนับสนุนให้กำลังใจคนดีที่คิดบวก และคุณผู้ชมสามารถที่จะนำเสนอเรื่องราวของคนดี คนคิดบวก คนที่เป็นแรงบันดาลใจให้กับผู้อื่นและสังคมเข้ามาได้นำเสนอเรื่องราวของเขาเหล่านั้นเข้ามาใน inbox ของ Facebook Fanpage Positive Sunday ครับ ถ้าเรื่องราวของคุณผู้ชมได้รับคัดเลือกในการออกอากาศ คุณผู้ชมจะได้รับผลิตภัณฑ์ ของ Positive เป็นของที่ระลึกด้วยนะครับ มาช่วยกันทำให้สังคมของเราเป็นสังคมที่น่าอยู่ตลอดไปครับ
Amarin Tiwi.